ถือเป็นโมเมนต์ที่ทำเอาโซเชียลฮือฮาเลยทีเดียว เมื่อแอฟ ทักษอรนางเอกสาวผู้ขึ้นชื่อเรื่องลุคหวานอ่อนโยนและเรียบร้อย ได้เผยอีกด้านที่ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆ นั่นคือโหมดสาวซิ่ง พร้อมโชว์ทักษะการขับรถหรูด้วยตัวเอง บอกเลยว่าภาพนี้ทั้งเท่ทั้งสง่า จนหลายคนลืมภาพสาวหวานไปชั่วขณะ ล่าสุดแอฟได้ลงคลิปในอินสตาแกรมสตอรี่ขณะนั่งอยู่หลังพวงมาลัยรถหรู ภายในตกแต่งแบบพรีเมียม ดูทะมัดทะแมงและมั่นใจสุดๆ เธอกำลังขับรถออกไปทำงานและท่องเที่ยวด้วยตัวเอง ซึ่งเป็นภาพที่หาดูได้ยากมาก เพราะปกติแล้วแฟนๆ มักเห็นเธอนั่งสวยๆ มีคนขับรถหรือผู้จัดการคอยดูแลตลอดเวลา แต่ต้องบอกว่าลุคนักซิ่งของแอฟนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่ซะทีเดียว เพราะก่อนหน้านี้เธอเคยสร้างเสียงฮือฮาในงาน Speed Revolutionary 2018 ด้วยการโพสต์ภาพคู่กับรถปอร์เช่สีอม แต่งพิเศษ ราคาสูงถึง2,300,000 บาท ซึ่งเจ้าตัวเรียกว่าลูกชายอย่างเอ็นดู แสดงให้เห็นว่าจริง ๆ แล้ว เธอชื่นชอบรถเร็วและรถสปอร์ตไม่น้อยหน้าใคร นอกจากนี้ในบ้านพักสุขเจริญ ยังมีรถสปอร์ตและรถหรูอีกหลายคัน ราคาหลัก 10 ล้านบาท เรียกได้ว่าแอฟไม่ได้มีแค่ลุคหวานๆเท่านั้น แต่ยังซ่อนความเท่และความแรงในแบบนักขับตัวจริง ถือเป็นมุมที่เพิ่มเสน่ห์ให้เธอมากขึ้นไปอีก และแน่นอนว่ามุมนี้ย่อมทำให้แฟนหนุ่มอย่างนนกุลต้องยิ่งรักยิ่งหลง เพราะผู้หญิงที่ทั้งสวยอ่อนโยน และยังมีโหมดเท่แบบนี้ บอกเลยว่าเฉียบไม่เบาเลยทีเดียว